ครับสวัสดีครับ อยู่กับช่องทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้พามาสำรวจ ในส่วนที่เป็นชายหาดกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดในจังหวัด Rayong กำลังระบาดนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือเป็นบริเวณ หาดแม่ลำพึงนะครับ จุดท่องเที่ยวหลักๆอีกที่หนึ่งนะฮะที่อยู่ในเขตของ ตัว อำเภอเมืองจังหวัด Rayong นะครับ ปกติหลักๆนะครับถ้าในช่วงที่ ไม่มีโรคระบาดหรือว่าไม่มี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ในแถบนี้นะครับจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวที่นี่เลยนะครับ มีแต่มีน้อยมากนะครับ นี่ก็พามาเดินชมบรรยากาศดูนะครับ เนี่ยนะ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ พอดี ผมรู้สึกว่าวันนี้น้ำทะเลขึ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ น่าจะน้ำทะเลขึ้นด้วยนะครับ เงียบเหงามากๆเลยนะครับ ปกติถ้า พูดเหมือนเหมือนช่วงที่แล้วนะครับปีที่แล้วนะครับ ในแถบนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะเป็นวันที่หนึ่งด้วยนะครับ วันที่หนึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่นะฮะ ด้วยนะครับ จะมี น้ำทะเลหนุนขึ้นมาด้วยนะครับช่วงนี้นะ จุดตรงนี้เป็นจุดหลักๆเลยนะครับที่ อยู่ในหาดเขตของหาดแม่ลำพึงนะครับ นี่นะก็จะมีพวกบรรดานักท่องเที่ยว ที่มากันเป็นครอบครัวนะครับ ก็ยัง เข้ามาเที่ยวกันอยู่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโรงแรมพวกคอนโดนะครับ นี่นะ เป็นคอนโดนะครับ ที่อยู่ใน เขตของ หาดแม่ลำพึงนะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบโล่งๆแบบนี้นะครับ ก็จะ บรรยากาศก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่อย่างครอบครัวนี้นะฮะ เขาก็มาเที่ยวก็ ไม่มีพวกนักท่องเที่ยวเยอะก็ไม่แออัดนะครับ ตอนนี้ชายหาดในจังหวัด Rayong ก็ยังเที่ยวได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะมีการพ่นฉีดยาตลอดนะครับ ร้านค้าเงียบเหงาเลยนะครับ เห็นนะ ดูอย่างนี้นะร้านค้าค่อนข้างจะเงียบเหงาเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ปกติเวลานี้นะครับเป็นเวลาที่ นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันออกมานะครับ เนี่ยนะ ผมเดินมาในแถบตรงนี้นะครับ อันนี้เงียบเหงานะฮะ ขึ้นแรงนะครับ นี่นะ ให้ดูตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คลื่นค่อนข้างจะแรงนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเงียบเหงาหมดเลยนะครับ นี่นะพวกร้านค้าก็ ปิดกันหมดนะครับ คือในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขาควบคุมโรคระบาดด้วยนะครับ แต่ นักท่องเที่ยวยังเที่ยวได้นะครับ นี่นะเงียบเหงาหมดนะครับ แต่ว่าแทบจะปิดร้านกันเลยนะครับปิดร้านหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดที่ ที่เป็น โต๊ะที่กางร่มนะครับนี่นะ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็แบบนี้นะแทบจะ เป็นชายหาดร้างเลยนะครับ ซึ่ง ไม่มีนักท่องเที่ยวมานะฮะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะก็มาได้นะครับ ถึงจะมี โรคระบาดนะฮะแต่ เราเว้นระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่างเพื่อ ป้องกันตัวเราได้นะครับ ซึ่งจังหวัด Rayong นะฮะไม่ได้ ไม่ได้มีการ ล็อกจังหวัดนะครับ นักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาเที่ยวก็มามาเที่ยวได้นะครับอย่างที่เป็นชายหาดแบบนี้นะฮะ ก็ยัง น่าเที่ยวอยู่นะครับ นี่นะบางจุดก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามากันนะครับ ในแถบนี้ก็จะเป็นในจุดที่เป็น ดาที่เป็นร้านอาหารร้านค้านะครับ นี่นะ ครับก็ คงจะประมาณนี้นะครับ พามาสำรวจบรรยากาศที่หาดแม่ลำพึงนะครับ จุดท่องเที่ยวหลักๆอีกที่นะที่อยู่ในเขตของ อำเภอเมืองจังหวัด Rayong นะครับ ยังเที่ยวได้นะฮะใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ โอเคฮะคงจะประมาณนี้นะครับ